สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่องมิ้นท์สายเองค่ะอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับเรื่องเมื่อฉันต้องไปอยู่โรงเรียนชายล้วน อี พี ที่ ยี่สิบสอง นะคะ จากการต่อจาก อี พี ที่เอ็ดนะทุกคนเพราะเนื่องจากว่ามีการสอบนะคะมิ้นก็ เลยไม่ได้อ่านนะคะแต่ว่าวันก็คือเมื่อวานสอบเสร็จแล้วสอบห้าวันเต็มๆนะก็สอบเสร็จแล้ววันนี้ก็เลยมาลงคลิปนะคะ ก็หลังจากที่สัญญากับทุกๆคนไว้แล้วค่ะว่า เราจะถ้าเกิดสอบเสร็จแล้วเราจะลงเมื่อฉันต้องไปอยู่โรงเรียนชายล้วนยาวๆไปเลยเราก็จะมาลง เออแล้วก็ก็นั่นแหละค่ะก็จะลงเมื่อฉันต้องไปอยู่โรงเรียนชายล้วนโอเคค่ะถ้าวันแรกก็ไปดูกันเลย มินก็ขอพากย์แบบปกตินะคะไม่ขอพากย์เป็นเสียงเสียงนี้นะเพราะว่า เนื่องจากว่ามีคนคนหนึ่งเขาเขาบอกว่าเออไม่อยากให้พูดอะไรมากก็ขอให้แบบ ก็คือแบบให้พากย์ให้ฟังไม่ได้แบบว่าไม่อยากได้ยินเสียงอะไรพวกนี้นะคะก็ ก็ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ เซนฉันถามอะไรหน่อยดิ แต่มันอาจจะอยู่ยุ่งเรื่องชาวบ้านไปนิดนึงนะเรื่อง เออ อะไร ฉันสงสัยนะที่บอกว่าเมื่อก่อนชนจะเข้าศิลป์คำนวณทำไมอยู่ๆถึงมาเปลี่ยนมา ทำไมอยู่ๆถึงเปลี่ยนมาเรียนศิลป์ทั่วไปได้หรอ ทำไมอยู่ๆถามอ่ะฉันแปลกใจน่ะทำไมชนถึงต้องทำให้ตัวเองสอบตกตลอด ทั้งที่เก่งออกจะตายถึงกับทำคณิตของม หกได้เต็มเลยนะ ฉันแค่เป็นห่วง อยากรู้ว่าจะช่วยอะไรได้บ้างไหม เฮ้อ นายขี้นายนี่ขี้เป็นห่วงไม่เอาเรื่องไม่เข้าเรื่องเลยนะ ไม่ต้องคิดมากหรอกจริงๆอ่ะไอชุน่ะมันเป็นคนขี้เกียจแบบนี้ตั้งนานแล้ว ถึงมันจะเทพวิชาคณิตแต่วิชาอื่นมันก็ห่วยแบบที่นายรู้นั่นแหละ เออ จริงสิเมื่อก่อนมันเคยเรียนพิเศษด้วยนะน้ามีให้เรียน แรกๆก็เห็นมันชอบแต่พอนานๆมันก็เริ่มเบื่อเพราะไม่ค่อยได้พักสมองอ่ะ ยิ่งช่วงม สองนะแม่มันก็เริ่มบังคับให้มันเรียนพิเศษวิชาอื่นนอกจากคณิตด้วย มันก็เครียดหนักเลยแหละบวกกับมันเป็นคนหัวไม่ดีด้วย บ่นอยากเลิกเรียนใจจะขาดแต่ก็เก็บอาการเอาไว้ เอ้ยอาการหรืออารมณ์แต่ก็เก็บอารมณ์เอาไว้ พอเข้าใจ พอเข้าใจคงเพราะเครียดหนักมากเกินไปจริงๆ อืมก็ส่วนหนึ่งอะ อีกส่วนคือมันขี้เกียจเอง แต่ทำไมชนต้องไม่ตั้งใจสอบคณิตทั้งที่ตัวเองทำได้ด้วยล่ะฉันไม่เข้าใจเลย เป็นห่วงจริงจังเหรอวะ ฉันก็ไม่รู้หรอก มันคงอยากประชดน้าเมย์มั้ง เพราะอย่างที่นายเห็นวันนั้นชุนมันตึงๆกับแม่มันอยู่ เมื่อก่อนมันไม่ได้เป็นคนขี้โมโหกับแม่มันนะ ปกติถ้าไม่พอใจอะไรมันจะมาบ่นกับฉัน แต่ที่มันเป็นงี้เพราะตอนนั้นอ่ะมีเรื่องวิวาทนิดหน่อย สาเหตุมันมาจากที่เพื่อนเซ้าซี้ถามเรื่องครอบครัวมัน ตูแค่ถามเองไหมวะ แล้วเลือก <laughs> ไม่อยากพูดคำหยาบแล้วจากเฮียอะไรเรื่องคนอื่น เพราะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พ่อมันมาหาแม่กับไอชุนตอนงานวันแม่แล้วทะเลาะกันจนเด็กที่โรงเรียนบางส่วนรู้ พอมีเรื่องต่อยตีครั้งหนึ่งคนก็ยิ่งเอาไปไปลือกันจนข่าวมั่วไปหมด ไอชุนมันก็ยิ่งหัวร้อนง่าย ได้ยินใครพูดเรื่องนี้มันก็เข้าไปต่อยเลย หลังจากนั้นมันก็เข้าห้องปกครอง เห็นว่าเล่นยังเห็นว่าเล่นยังดีที่ยังดีที่อว่าใจดี ปล่อยผ่านมาตลอด แต่เรื่องนี้แหละทำให้มันทะเลาะกับน้าเมย์จนไม่ยอมไปเรียนพิเศษจบละ โห แต่ฉันเข้าใจชุนอยู่นะ ฟังแล้วโมโหแทนอะใช่ นึกถึงเรื่องนั้นแล้วโมแล้วมันโมโหจริงๆ นาซีไปไก่ต้มเฮ้ยเฮ้ย มาตั้งแต่เมื่อไหร่ ถ้าบอกว่าตั้งแต่แรกแล้วจะทำไม ทีหลังก็บอกหน่อยสิว่ามาแล้ว บอกก็ไม่รู้สิว่าพวกนายนินทาอะไรฉัน เออ ขอโทษนะ ที่ฉันอยากรู้ไม่เข้าเรื่อง ฉันรู้ว่านายไม่ชอบให้คนอื่นมายุ่งเรื่องของนาย ขอโทษจริงๆนะ ช่างเถอะ เดี๋ยวนี้ฉันไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ อีกอย่าง เรื่องนั้นที่นายพูดกันฉันก็ไม่ได้รู้สึกดีที่ทำแบบนั้นหรอกนะ ยังเคยเกลียดตัวเองเลยเออเสียงโทรศัพท์เข้าควรทำยังไงดี เออไม่ถามแล้วกันนะโหลใครครับ เฮ้ย นี่นายเปิดเบอร์ใหม่อีกแล้วเหรอ ก็บอกว่าไม่ให้มาหาไง พูดกี่รอบแล้ว ไม่ไปเว้ย รำคาญ อะไรนะ เฮ้ โทษทีนะ พวกนายกลับไปก่อนเลย อ่ะเออ งั้นกลับเถอะ อย่าลืมสั่ง อย่าลืมล้างเสื้อล่ะ อืม ว่าแต่ คงไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกนะ จริงสิ การบ้านวิชาเอาว่านายทำนายทำยัง ยังว่าจะไปลอกไอ้บูมที่โรงเรียน อย่าลอกคนอื่นสิ อย่าลอกคนอื่นสิ เบเบเบทำเสียงเลียนแบบซีน อย่าทำเสียงเลียนละ อ้าวนะเม เฮือก อ้าวคุณแม่ของชุนสวัสดีครับ สวัสดีจ้า มาหาไอชุนเหรอ มันยังไม่กลับนะ มันยังไม่กลับนะ แวะไปหาใครไม่รู้ เปล่าหรอกจ้า แค่ผ่านมาน่ะ งั้นขอตัวก่อนนะจ๊ะ อ่ะเออคุณน้าครับ ขึ้นไปรอที่ห้องก่อนไหมครับ คือผมแชร์ห้องกับชุนน่ะ คุณน้าตั้งใจมาหาชุนใช่ไหมล่ะครับ เชิญเลยครับ รบกวนหน่อยนะจ๊ะ ทางนั้นจะเป็นฝั่งของชุนนะคะ พวกเราแบ่งโซนกันใช้ ยังไงคุณน้านั่งรอก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกแป๊บชุนก็คงกลับมา จ้า ตั้งแต่ย้ายมาอยู่หอก็ไม่ได้มาเยี่ยมเลย ยังเก็บของเป็นระเบียบเหมือนตอนอยู่บ้านเลยนะ คุณน้าครับ เตรียมโต๊ะเสร็จแล้ว เชิญนั่งก่อนได้เลยนะครับ กะเก เอ๊ะ คุณน้าครับ ทำไมมาอยู่ที่นี่ คุณน้าครับ อย่า ดึง คอหัก ขอโทษนะจ๊ะ คือน้าไม่ค่อยถูกโฉลกกับนักแสดงคนนี้เท่าไหร่ ด้วยเหตุผลบางอย่าง ลืมใส่คอนแทคเลนส์มาด้วย เห็นแวบแรก นึกว่าตัวจริงเลยเผลอไป ขอโทษจริงๆนะจ๊ะ ไม่เป็นไรครับ จริงๆมันไม่ใช่ของผมด้วย เลิกว่าผมด้วยครับ เออ หรือว่าคุณชอนธนภพเป็น เอ้ย คุณชอนธนภพหรืออะไรวะเนี่ย จะเป็นคุณพ่อของชุนเหรอครับ ขอโทษนะคะพี่ผมเสียมารยาท ไม่เป็นไรจ้ะ ชุนเป็นคนบอกเหรอจ๊ะ เปล่าครับ คือผมแอบคิดมานานแล้วว่าชุนหน้าคล้ายๆคุณชอน แถมที่โต๊ะชุนก็วางรูปครอบครัวไว้ ตอนแรกคิดว่าพ่อของชุนหน้าคล้ายคุณชอนเฉยๆนะครับ เข้าใจละ ก็ว่าสิเพราะมี ไม่กี่คนที่รู้ แต่ส่วนใหญ่เขาก็ไม่คิดหรอกว่าชอนจะมีลูกแล้ว เพราะน้าไม่ให้ชอนบอกสื่อเรื่องนี้ น้าไม่อยากให้ชีวิตไม่เป็นสุขนะจ๊ะ ผมก็ไม่คิดเหมือนกันครับว่าคุณชอนจะมีครอบครัวแล้ว แอบตกใจเลย แต่ตอนนี้ก็แยกกันอยู่แล้ว เพราะงั้นอย่าพูดนายคนนี้เลยนะจ๊ะ <laughs> เสียยิ้ม ครับ ว่าแต่ชุนตอนอยู่โรงเรียนเป็นยังไงบ้างเหรอจ๊ะ เออ ก็ ก็ดีนะครับ ถึงจะมีปัญหาเรื่องเรียนนิดหน่อยแต่ผมก็ช่วยๆดันอยู่ครับ งั้นเหรอจ๊ะ ครับ จริงๆเมื่อก่อนเด็กคนนั้นชอบเรียนคณิตมากเลยนะจ๊ะ น้าเลยบอก เอ้ย เคยบอกนะว่าอยากเป็นครูคณิตเหมือนน้า น้าก็ดีใจมากๆเลยให้ชุนเรียนพิเศษเยอะๆ แต่ไม่รู้ว่าทำไมชุนถึงไม่อยากรับในสิ่งที่ตัวเองชอบ แถมตอนนี้เหมือนจะเกลียดในสิ่งที่ตัวเองชอบไปด้วย หรือน้าทำอะไรพลาดไปหรือเปล่า ถ้าในความคิดของผม การที่ต้องเรียนมากๆมันทำให้กดดันนะครับ ถึงจะเป็นสิ่งที่ตัวเองชอบก็ตาม เพราะวันหนึ่งที่โรงเรียนก็เรียนเยอะแล้ว เรียนเยอะอยู่แล้ว แต่ก็ต้องเรียนพิเศษเยอะด้วย เป็นผมคงเหนื่อยและเครียดมากเลยครับ เรื่องนั้นนะเข้าใจจ้ะ รู้มาตลอดว่าชุนคงเครียด แต่พอนะเห็นว่า เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ชุนชอบ และเป็นความฝันของชุน นะก็อยากสนับสนุนความฝันของชุน มันผิดหรอ ชุนเองถ้าอยากทำตามฝันให้ได้ก็น่าจะพยายามกว่านี้ ไม่ใช่ยอมแพ้ง่ายๆ แต่บางทีถึงเป็นสิ่งที่เราชอบ ถ้าถูกบังคับให้ทำมากจนเกินไป ก็เปลี่ยนเป็นเลิกชอบได้เหมือนกันนะครับ อย่างการกินของโปรดติดกันทุกวันก็ทำให้เบื่อได้ น่าสินะ นะก็ลืมคิดไป ความคิดชุนอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้ นะคงให้ชุนกดดันมาตลอด ทำไมเรื่องแค่นี้ถึงคิดไม่ได้กันนะ แบบนี้ชุนคง โอ๊ย โทษโทษโทษค่ะโทษค่ะโทษค่ะ คงเกลียดน้าไปแล้ว ขอโทษด้วยนะจ๊ะ ทำที่ให้เห็นภาพแบบนี้ ทุกคนอย่าสนใจเบสนะ อย่าสนใจนะ ไม่ต้องไปสนใจมัน งั้นนะ ขอตัวกลับก่อนดีกว่า ขอบใจที่เตือนนะนะจ๊ะ คุณน้ากำลังเข้าใจผิดนะครับ ถ้าชุนเกลียดน้าจริง ชุนคงไม่โมโหที่มีคนมาพูดถึงน้าไม่ดี และคงโทษว่าที่ตัวเองเป็นแบบนั้นเพราะคุณน้า แต่เขาก็ไม่เคยทำแบบนั้นเลยนะ สักครั้ง ผมว่าชุนรักคุณน้าและคุณชอนมากๆเลยนะครับ แถมสแตนดี้คุณชอน ชุนก็ยังซื้อมาเพื่อให้เพื่อจะให้คุณน้าตอนแรก ผมคิดว่าเขาเขิน ไม่กล้าบอกผมตรงๆ ว่าเขาคลั่งดารา ไปไหนมา เห็นไปแต่เช้าเลย ซื้อของมานิดหน่อย ขอดาราอีกแล้วเหรอ ก็แม่อยากได้ เฮ้ย เปล่าค่ะ แต่พอมารู้ว่าเป็นคุณพ่อก็ทำให้เข้าใจอะไรมากขึ้น ผมไม่รู้ว่าในครอบครัวของคุณน้าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ที่รู้ก็คือชุนรักคุณน้ามากๆ จริงๆ คุณชุนรักคุณน้ามากจริงๆ เพราะงั้นอย่าร้องไห้เลยนะครับ จริงสิ วันก่อนผมจัดตู้แล้วเจอรูปหนึ่งมา เดี๋ยวจะเอาให้คุณน้าดูนะครับ เผื่อทำให้สบายใจขึ้น แต่เดี๋ยวนะครับ อยู่ไหนละเนี่ย เอ๊จำได้อยู่ตรง อ่ะเจอแล้ว เฮ้ๆนี่ครับ ขอบใจจ้ะ มันอยู่ในตู้ผมนะครับ สงสัยคุณน่าจะเอามาเก็บนานแล้วลืม ฮึ ถ้าแม่รู้ว่านายมาหาแม่ฆ่านายตายแน่ ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันยอมนายแล้วเว้ย เห็นพรุ่งนี้ตั้งแต่รอบก่อน ไม่ได้พูด และเลิกขู่เรื่องจะเปิดตัวกับสื่อที่ฉันเป็นลูกสักที มันน่ารำคาญ งั้นก็ใจอ่อนกันสักทีสิวะ ไม่ เฮ้อสิง ส่วนไอ้เรื่องนั้นยังไงสักวันโลกก็ต้องรู้ อยู่ดีว่าแกเป็นลูกฉันไหม จะบอกวันนี้หรือวันหน้าก็เหมือนเดิม ชอนธนภพนักแสดงโกอินเตอร์ สถานะปัจจุบันกำลังพยายามง้อลูกและเมีย เฮ้ยชอบสถานะปัจจุบันว่ะ ถ้าเป็นคนเขาก็อยากให้ฉันเปิดตัวกับสื่อทั้งกันทั้งนั้น ไม่เข้าใจแม่ลูกคู่นี้จริงๆแฟนคลับนายกับสื่อจะมาจะได้มายุ่งกับฉันแล้วก็แม่พอดีสิ ชุนติดนิสัยพูดห้วนกับพ่อมาตั้งแต่เด็ก แต่ไม่ควรพูดกับพ่อแม่แบบนี้นะครับ ครับ น่าเบื่อ น่าเบื่อ มี มียังไม่หายโกรธฉันอีกเหรอ นายไปตั้งห้าปี อย่าหวังว่าแม่จะแม่จะหายโกรธนายไวเลย ฮ่าฮ่าฮ่าน่าสินะ ฝากขอโทษแม่แกด้วยแล้วนะ ฝากขอโทษแม่แกด้วยนะ แต่งแต่งานแสดงนั้นฉันอยากทำจริงๆ ไม่ใช่ว่าฉันไม่รักแกกับแม่แกนะ อืม ใช่รู้อยู่แล้ว เพราะพ่อเป็นนักแสดงดังที่มีชื่อเสียงถึงต่างประเทศ อ้อหล่อหล่อกันเลย เลยมีงานเข้าตลอดทั้ง ยังต้องออกงานสังคมจนทำให้ไม่ค่อยกลับบ้าน เรื่องนี้ทำให้พ่อแม่ทะเลาะหลายครั้งเพราะไม่ค่อยมีเวลาให้ครอบครัว ครั้งนี้หายไปตั้งสองอาทิตย์มันเกินไปแล้วนะ ถ้าไม่สนใจความรู้สึกฉันไม่เห็นใจชุน ก็เห็นใจชุนบ้าง แค่ครั้งนี้เท่านั้น ครั้งหน้าก็ได้พักแล้ว ครั้งก่อนนายก็พูดแบบนี้ แต่พ่อก็สัญญาว่าจะมีเวลาให้ครอบครัวมากขึ้น อย่าร้องดิ สัญญาว่าจะพาไปเที่ยวนะ ผมเลยเลือกที่จะเชื่อพ่ออีกครั้ง สุดท้ายพ่อก็ไม่พ่อกลับไม่ทำตามสัญญา และเลือกที่จะเซ็นสัญญากับค่ายหนังไปถ่ายงานที่เมืองนอกระยะยาว โดยไม่บอกพวกเรา เรื่องนี้ทำให้แม่ตัดขาด แม่จะตัดขาดด้วย ถ้าพ่อคิดที่จะไป ถึงอย่างนั้นพ่อก็เลือกที่จะไปอยู่ดี จริงๆเราเข้าใจเหตุผลของพ่อแต่มัน ก็อดไม่ได้ที่จะโกรธนี่ ถ้าไม่รัก ถ้าไม่รักไม่หาเวลาง้อมาตลอดสองปีหรอก ใจอ่อนกันได้แล้ว อย่าทำเหมือนฉันเป็นเด็กนะเว้ย เดี๋ยวก็ตะบัน เดี๋ยวก็ตะบันหน้าซะเลย ทำพ่อมันบาปนะลูก ชอน ปรึกษาเลยหน่อยได้ไหม ว่าไง ไม่กี่วันก่อนฉันเผลอว่าแม่ว่าเรื่องที่แม่ชอบบังคับให้เรียนพิเศษ ฉันรู้สึกผิดแต่ฉันไม่ชอบที่แม่บังคับเรื่องเรียน จริงๆ เมื่อก่อนมันก็ชอบอยู่หรอก แต่ช่วงม.ต้นแม่ก็ให้เรียนมากขึ้น มันเริ่มไม่โอเคเท่าไหร่ บวกกับฉันเป็นหัวพวกหัวไม่ดีมาแต่ไหนแต่ไร เลยอยากเลิกอยู่เฉยๆบ้าง แต่ไม่รู้จะบอกแม่ยังไง พอช่วงม.สาม ม.สี่ ฉันดันเริ่มสร้างปัญหาเข้าห้องปกครองอยู่บ่อยๆ ทำให้จุดเป็นจุดที่เริ่มทะเลาะกับแม่ หลังจากนั้นฉันเลยประชดไม่ตั้งใจสอบ เพราะคิดว่าถ้าแม่เห็นเกรดอาจจะเข้าใจว่าไม่ยาก ไม่อยากเป็นครูคณิตแล้ว แต่แม่กลับสมัครที่เรียนให้ฉันมากขึ้น ฉันเลยเลือกที่จะไม่กลับบ้านอีก จะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน และคิดว่ามันคงดีที่สุดแล้ว แต่ฉันรู้สึกผิดมาตลอด กลัวว่าแม่จะเกลียดฉันไปแล้ว แล้วทำไม แล้วทำแบบนั้นมันดีที่สุดสำหรับแกหรือเปล่าล่ะ โอ้ อ่านผิด แล้วทำแบบนั้นมันดีที่สุดสำหรับแม่แกหรือเปล่าล่ะ เออ แทนที่แกจะไปพูดกับเมย์ตรงๆ เมย์จะได้รู้ว่าแกไม่ชอบ แต่แกกลับไม่พูดแถมประชดอีก ฉันไม่เข้าใจระบบความคิดแกเท่าไหร่นะ แต่ที่แน่ๆ เมย์ไม่มีทางเกลียดแกหรอก ที่เมย์ทำทั้งหมดเพราะรักแกไง ถึงจะรักน้อยกว่าฉันก็ตามนะ ฮ่าฮ่า ฉันเกลียดนายจริงๆนั่นแหละ ฮ่าฮ่า เฮ้อ ฉันไปดีกว่า แค่เจอหน้าแกก็มีแรงทำงานละ แหวะ อย่าพูดละ อย่าพูดอะไรน่าขึ้นใจได้ปะ ไอ้ลูกเวรนี่ อยากได้ตีนใส่ถุงกลับบ้านไหม เหละ ไอ้ชุน อะไรอีกล่ะ ถ้ารู้ว่าผิดก็แค่ขอโทษ ไม่ให้อภัยแกอยู่แล้ว ลูกผู้ชายอ่ะก็กล้าหน่อย ฉันไม่อยากให้ความสัมพันธ์แกกับเมย์ต้องมาเป็นเหมือนฉันนะ รีบทำก่อนที่อะไรจะแก้ไขไม่ได้ สู้ๆล่ะไอ้ลูกชาย อืม แอด เฮ้ยไอซีน เดี๋ยวคืนนี้ฉันกลับนอนบ้านละ พรุ่งนี้อาจจะไปสายฝากเช็คเข้าแถวด้วย กลับไปก่อนอย่างน้อยให้แม่ดีใจสักหน่อยน่าจะดี แล้วค่อยหาจังหวะขอโทษตอนกินข้าวด้วย ชุน มาแม่มาได้ไง แม่ขอโทษ ขอโทษนะที่บังคับให้ลูกเรียนเยอะ โดยไม่สนความรู้สึกของลูก ขอโทษที่เอาแต่ใจหลายๆเรื่อง แม่จะไม่บังคับลูกอีกแล้ว แม่ขอโทษสำหรับทุกๆอย่าง แม่รักชุนมากนะ ใครรู้ว่าผิดก็แค่ขอโทษ มีให้อภัยแกอยู่แล้ว ลูกผู้ชายอ่ะก็กล้าหน่อย ว่าผมตั้งหากที่ต้องขอโทษ ขอโทษนะครับ ผมรักแม่นะ ขอโทษที่ดื้อมาตลอด แม่ก็รักลูกนะจ๊ะ อุ้ยสีนี้สีสีน่ารักมากเลย อุ้ยเลื่อนไม่ไป ชึบอ่ะอึบ อยากให้อยู่พร้อมหน้า ทำไมสแตดดี้ช้อนคอหักอ่ะ เออเออ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอลากันไปแค่นี้นะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะ ก็ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามที่เข้ามารับชม และก็กดติดตามเรานะคะ ก็จะพยายามทำให้ดีขึ้นนะคะ วันนี้ก็ขอลากันไปแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย